สวัสดีจ้า มากินข้าวปุ้นนำกันจ้า กินอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวปุ้นจ้า นำกัน ผักก็มีอิหยังล่ะ ผักสลัดติ ข้อยก็บ่รู้จัก ผักแข้ง ผักถั่ว ปลูกเอง ผักนอกจ้า หรือใบบัวบกบ้านเฮานี่ล่ะ แตงน้อย หนาวจ้า อากาศก็หนาวฮ้าย อยู่ออสเตรเลียก็ได้ อยู่เมลเบิร์นหนาวหลาย อากาศก็ได้ มื้อนี้พันหนาว มื้อวานพันฮ้อน มาจ้า มากินนำกัน แซ่บอยู่ แข้งปลูกไว้ 2 ปี 3 ปีแล้ว หัวก็ได้กินหมาก คันหน้าหนาวมาก็ตายเบิด อยู่เมลเบิร์นก็ได้ พอสิได้กินแน่ก็ตายเบิด บักแข้ง มันหนาวหลาย ถั่วก็ใกล้สิตายเบิดดอก ต้นก็ได้ มันหนาว ถั่วอีหยังนะ คือบักถั่วพูมบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บอยู่ ข้าวปุ้นก็ได้ แซ่บอยู่พี่น้อง มื้อใดคืออยากก็แซ่บอยู่ ผักใส่ ผักแพว ผักหอมใส่ไป เพิ่งเริ่มเฮ็ดคลิปพี่น้อง ข้อยก็เพิ่งเฮ็ด เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขาเจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สาวที่ราบสูง ใส่ช้อนก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง บ้านนอกบ้านนอกข่อยก็ได้ เอาใส่ส้อมซะ ช้อนเอาไปบ่ได้ มือปั้นได้ข้าวเหนียว บ้านนอกเนาะ กินอันมันถนัดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ใส่ช้อนกับส้อมนำกันก็เฮ็ดบ่เป็น มือกะจกแต่ข้าวเหนียว คนบ้านนอกคอกตื้อ ข่อยก็ได้ คันว่าใส่มีดก็เฮ็ดบ่เป็น เอาถนัดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อจักสิกินหยังดอก ข้าวก็ได้ข่อย โอ้ย ถั่วจะหน่วยน้อยๆ ปีนี้มันบ่งาม มันหนาว อากาศก็ฮ้อนๆ หนาวๆ เป็นไปจั่งใด เข้ากันแท้ เผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เผ็ด แซ่บครับ กินบ่สุภาพก็อย่าว่ากันเด้อจ้า กินแบบสไตล์ข่อยนี่แหละ แบบบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถนัดไผถนัดมันเนาะ แข้งบ่หน่วยใหญ่หรอก ตายหนาวไปแล้ว เบิดแล้วพี่น้องเลย กินหลายมันบ่เบิด กินน้อยๆ มันแซ่บ กินหลายก็แสบท้องมันค่ำแล้ว